ปาดบอกเลย ก้อยลอยเลือดตับเฮานี่เครื่องในสุดยอด
อ่ะละอ่ะ
เบิ่งเนี่ยพุ่น
อ่ะ
โอ้โห
ขอเด้อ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 
จัดไปเอาคำใหญ่เลยเด้อ
กับเลือดได้เลยฮะ
นั่นละโอ้โห
บ่เป็นหยังกูกินคือเก่า
บ่เป็นหยัง
อืม เอา อืมอืม เสียงยำหรือเสียงหิวข้าวอ่ะ
หิวเขาเนี่ย
ลำลำ
โอ้โห
อืม
เหียแตกเหียแตน
มันต้องแก้มันต้องแก้ข้าวได้ไหมเนี่ยกินแล้วมันต้องแก้ข้าว
อ่ะสดให้เบิ่งกันนะน้อง
บักไรลิ้นให้กูสู มึงมึงทายมึงทายตอนตอนนี้ดู
บัก วะเอาบักถือกล้องนี่ละยื่นให้
บักอาดบักอาดลิ้นให้ข่อย
เออ
มึงมึงเกินไป
เอาก็คือสองเบียกก็คือได้นอนนะ
เม่นเม่นเม่นดูว่ามันเกินไปบ่
เฮ้ยน้ำใสใจจริงเนาะเขาเอื้อนว่าหักหลายแพงหลายลิ้นหลายเด้อนี่ เอ้ย มันเกิดรุ่นเฮาดอกนะ เออละ
มาวันนี้
เอาเอาคำยังไงที่นี่
โอ้ย ต้องคู่กับหอมบัวหอมหอมหัวแดง
เอาจัดไป
อืม ล้านวิวล้านสอง
โอ้โห
ถามมาเลยเนี่ย อืมหน้าแตกหมด
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกกับหยังน้ำหอนบรรยากาศเลยเหงื่อแตกน้ำอันใด
ขออีกคำเด้อขออีกคำเด้อ
สี่สิบองศาพอเด้นี่
มันเข่ามันเข่า
<laughs>
มึงน่ากิน
อืม
อืม อืม
อืมอืม
เขาคำน้อยๆ
อืม
เปลืองพื้นที่ อืม
ของไอ้อัดต้องทัพพี่ใหญ่เลยนะ
อีกรอบนึงไง
เออเสียบเด้อเนี่ย
อืม
เออเอา
ขามาหันเนาะ
เออเนื้อแต่เต้นเมื่อกี้เลยขาสดๆใหม่ๆเลยเอาเอามาก่อย
อืมมันเข่า
หวานเจี๊ยบ
อืม ครับ
ทีหนึ่ง